นำทีมโดยอดีตนายกโอและสมาชิกสภาทั้งสี่เขตส่วนตัวน้องซ่อทอจิมมี่และข้อความน้องการรัชชานนท์อังคณพิราชใช้อยู่ในอ้อมอกของคนภูเก็ตทุกๆคนด้วยถึงสนับสนุนน้องการด้วย กินเดยว่าเจนชื่นใจนำทีมโดยอดีตนายกโอและสมาชิกสภาทั้งสี่เขตส่วนตัวน้องซ่อทอจิมมี่ข้อความสนับสนุนน้องการรัชชานนท์อังคณพิราชใครอยู่ในอ้อมอกของคนภูเก็ตทุกๆคนช่วยสนับสนุนน้องการรัชชานนท์ด้วยทีมรักภูเก็ต
นายกโอมาแจกไอติมนายกโอมาแจกไอติมสามคันรถ นายกโอมาแจกไอติมสามคันรถ เกล็ดเล่งโบราณเกล็ดเล่งโบราณ นายกโอมาแจกไอติมสามคันรถ
ภูเก็ตเอาเก็ตเลขมาบริการเก็ตเลขทีมรักภูเก็ตนำทีมโดยอดีตนายกโอและสมาชิกสภาทั้งสี่เขต ก็โทร ภูเก็ตเอาเก็ตเลขมาบริการเก็ตเลขทีมรักภูเก็ตกินเดยว่านเย็นชื่นใจนำทีมโดยอดีตนายกโอ และสมาชิกสภาทั้งสี่เขตส่วนตัวน้องซ่อทอจิมมี่เข้าการสนับสนุนน้องการราชานนท์อังคณพิราชให้อยู่ในอ้อมอกของคนภูเก็ตทุกคนช่วยสนับสนุนน้องการด้วยทีมรักภูเก็ตเอาเก็ตเลขมาบริการเก็ตเลขทีมรักภูเก็ตกินเดยว่านเย็นชื่นใจเก็ตเลขทีมรักภูเก็ตกินเดยว่านเย็นชื่นใจ
นายก <laughs> นายกโอรถมาสามคันแจกไอติมไม่หมดครับยังไงก็ไม่หมด
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับมีมากมายเลยไอติม
พระบรมราชเทวีหลวงที่ ให้ การช่วย เพื่อทำร้าย
ทีมรักภูเก็ตเอาเกตเลขมาบริการ
ภูเก็ตที่ คอยอำนวยความสะดวกเรื่องของ
รับเกตเลขจากคนภูเก็ตได้
ขยะนะครับ
รับเกตเลขจากคนภูเก็ตได้
อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับไม่ว่าเป็นใครนะครับ
ทีมรักภูเก็ตเอาเกตเลขมาบริการ
ใครหล่อๆใครสวยๆช่วยกันดูแลเรื่อง
เกตเลขทีมรักภูเก็ต
ของขยะด้วยนะ
เกตเลขทีมรักภูเก็ต
นะครับเขาจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับช่วยกันดูแล
นำทีมโดยอดีตนายกโอ
ในส่วนของประทัดนะครับวันนี้นะครับด้วยทางโรงน้ำที่ไหนก็ตามนะครับทาง ที่นะครับว่าทางประทัดนี่ก็
คู่กับในย่านถนนบางนาแล้วก็ย่าน เมืองเก่าภูเก็ตไปแล้วนะครับพี่คณิตครับเป็นชาร์เตอร์เบย์นะครับหมีหมีประจำชาร์เตอร์ซึ่งตอนนี้ฝาแฝดเขา
ครับ ครับผมครับขอบคุณ โรงแรมเพลินนะครับที่ให้การต้อนรับขบวนอื่นนะครับท่องเที่ยวจากสิงคโปร์และมาเลเซีย นะครับที่มาร่วมในขบวนนะครับต้อนรับขบวนอีเก้งของทางในวันนี้ ขอบคุณที่ นะครับมี
ประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดภูเก็ต เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะนี้ขบวนแห่พระ อ้ำบางเหนียวครับก็มาบริเวณหน้าโรงแรมเพลินนะครับเสียงประทัดดังกันนะครับยาวนะครับต่อเนื่องกัน วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ้ำบางเหนียวก็ ขบวนแห่พระก็มาถึงหน้าบริเวณโรงแรมเพลินจังหวัดภูเก็ต สื่อสามมิติ
น่ารักมากๆนะฮะหนูน้อยจากโรงเรียนอะไรลูก บางเหนียวนะฮะบางเหนียวสวยจริงๆ บางเหนียวยืนหนึ่งนะฮะ นี่น่ารักไหน
สจบี้ครับอสจบี้อ อบจภูเก็ตยัดได้
น่ารัก
หน้าโรงแรมเพลินนะครับขณะนี้อ้ามเจียงหองขบวนเนี่ยพระมาถึงหน้าโรงแรมเพลินนะครับ ประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่เอ็ดถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ขบวนก็จะเข้าไปสู่ อ้ำบางเหนียวนะครับ อีกระยะทาง ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ผู้ ผู้ถือศีลกินผักไหว้การต้อนรับขบวนแห่พระ บริเวณหน้าโรงแรมเพลิน ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ถ้าเวลาคนแคบเราก็เลือกซ้ำ
หนึ่ง สองสามอีกรูปหนึ่ง หนึ่ง สองสาม
กินน้ำเปล่ากินน้ำเปล่า
ตาป้าวาลอย
กินน้ำเปล่ากิน
ถนนพังงา
ถ่ายรูปกับ กับก้อหน่อยนี่พี่สาวน้องสาวพ่อเอาก็จริง
เรียกแล้ว
ประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดภูเก็ต อำบางเหนียวได้ ขบวนเดินขบวนแห่พระมาถึงบริเวณหน้าวัดกลางนะครับ วัดพุทธมงคลนิมิตร วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไปดีนะ นี่นี่นี่ขอถ่ายกับพี่น้องพี่น้องมาน้องมาเร็วเร็ว ครับครับครับ มันมีกล้องอยู่ไงเราจะ อ้าว